ตัวอย่างที่ 4.2 ครับ ชิ้นงานลักษณะเป็นเพลากลมเส้นผ่าศูนย์กลาง D ดังแสดงในรูป รับแรง F เท่ากับ 50 กิโลนิวตัน ที่ระยะ A 250 มิลลิเมตร และที่ T เท่ากับ 1,000 นิวตันเมตรนะครับ ถ้าไม่คิดความเค้นหนาแน่นที่ fillet A และ B จงหา D เมื่อเพลาทำจากวัสดุ AISI 1040A โดยใช้ทฤษฎีความเสียหายที่กล่าวมาทั้งหมดกำหนดให้ n เท่ากับ 2.5 นะครับ อันนี้ดังรูปนี้นะครับ มาเริ่มทำนะครับ จากตารางที่ขอ2นะครับ strength Y นะครับ strength Y เท่ากับ51นะครับกิตแปลงหน่วยกิตนะครับ51คูณได้ 6.895 นะครับ จะได้เท่ากับ 351.65 นิวตันเมตรนะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ อันนี้กำลังสองนะครับ การหาค่าความดัดนะครับ ความเค้นดัด strength จะสูตรจะเท่ากับ MC ส่วน I นะครับ แทนค่าไป32 M ส่วน pi d กำลัง3ครับ32 ได้มาจากนี้นะครับ d ส่วน 2 จากสูตรนะครับ pi 64 ส่วน pi d กำลัง4นะครับ จากนั้นทำการตัด d ตัด d นะครับ จะเหลือ d กำลัง3นะครับ2หาร64นะครับ จะเหลือ36นะครับ เราก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นแทนค่าลงไปนะครับ32คูณด้วย 50,000 50,000 นี้ได้จากนี่นะครับ50กิโลนิวตันนะครับ คูณ250นะครับ A นะครับ ส่วนด้วยพาย d กำลัง3นะครับ จากนั้นทำการนำพายไปหารตัวคูณข้างบนนะครับ ก็จะเหลือจะได้ 127.32 นะครับ คูณ 10กำลัง6นะครับ ส่วน d กำลัง3นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ค่าความเค้นเฉือน shear จากสูตร shear จะเท่ากับ TR ส่วน J นะครับ แทนค่าเป็น64 16 T ส่วนด้วยพาย d นะครับพาย d กำลัง3นะครับ นี่ครับ 16 ได้มาจากนี่นะครับ d ส่วน 2 นะครับ คูณด้วย 32 ส่วนพาย d กำลัง4นะครับ d ตัด d นะครับ 2 หารด้วย 32 จะเหลือ 16 นะครับ เราจะได้เป็น 16 คูณด้วย 1,000 คูณด้วย 1,000 นะครับ ค่า t นะครับ ส่วนด้วยพาย d นะครับนำพายมาหารตัวคูณข้างบนนะครับ จะได้ 5.09 คูณ 10 กำลัง 6 นิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตรส่วนด้วย d กำลัง 3 นะครับ กนะข้อกนะครับ ทฤษฎีความเค้นหลักสูงสุดนะครับ strength 1และ strength 2จะเท่ากับ strength ส่วน 2 บวกลบวงเล็บในวงเล็บ strength ส่วน 2กำลัง 2 บวกค่า shear กำลัง 2นะครับวงเล็บปิดหารกำลังด้วย1ส่วน2ครับ แทนค่าเราจะได้ 127.32 คูณด้วย 10กำลัง 6 ส่วน 2d กำลัง 3 นะครับ บวกลบกับวงเล็บในวงเล็บแทนค่า strength นะครับ จะได้ 127.32 คูณ 10กำลัง 6 ส่วนด้วย 2d กำลัง 3 นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะครับ บวกด้วยวงเล็บ 5.9.09 คูณ 10กำลัง 6 ส่วนด้วย d กำลัง 3 นะครับ วงเล็บ d ยกกำลัง 2 นะครับ จากนั้นในวงเล็บใหญ่นะครับ จะเป็น1ส่วน2ยกกำลัง1ส่วน2นะครับนำ2ขึ้นไปหารกับนี่นะครับ ตัว 127.32 นะครับ จะได้เป็น 63.66 คูณ 10กำลัง 2 นะครับ ส่วน d กำลัง 3 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนำ2ขึ้นไปหาร 127.32 คูณ 10กำลัง 6 ยกกำลัง 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 4,100 4,010 คูณ 10 ยกกำลัง 12 นะครับ ส่วน d กำลัง 3 ตัวนี้นะครับ ทีนี้ทำให้เป็นนะครับทำการยกกำลัง 2 นะครับ 5.09 คูณ 10กำลัง 6 ยกกำลัง 2 นะครับ ก็จะได้เป็นนี้ครับ 25.9 คูณ 10กำลัง 12 นะครับ ทั้งหมดก็ยกกำลัง1ส่วน2เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการกด ในวงเล็บเลยนะครับเราจะทำการ ยกกำลังรวมกันแล้วก็ยกกำลังสองนะครับ ยกกำลัง1ส่วน2นะครับตัวนี้ เราก็จะได้ ตัวหน้าไม่ได้ยกกำลังนะครับก็ได้เหมือนเดิมครับ 63.66 คูณ 10กำลัง6ส่วน d กำลัง3บวกลบด้วยที่เรายกกำลัง1ส่วน2แล้วนะครับเราจะได้ 63.53 นะครับ คูณ 10กำลัง6ส่วน d กำลัง2กำลัง3ครับ หาค่า strength 1นะครับเท่ากับ 63.66 คูณ 10ยกกำลัง6บวกด้วย 63.53 นะครับ คูณ 10กำลัง6เราก็จะได้ 127.19 คูณด้วย 10กำลัง6นะครับ strength 1 strength 2จะเป็น 63.66 คูณ 10กำลัง6ลบด้วย 63.53 คูณ 10กำลัง6นะครับจะเท่ากับ 0.13 คูณ 10กำลัง6นะครับ สูตรนะครับ strength y ส่วน n นะครับ เท่ากับ strength 1นะครับแทนค่าจะได้นี่นะครับ แทนค่าเราก็จะได้ 351.65 นะครับส่วน 2.5 นะครับคือ n นะครับ เท่ากับ 127.332 นะครับคูณด้วย 10กำลัง6นะครับส่วน d นะครับจากนั้นเราทำการย้าย d นะครับจะได้ d กำลัง3คูณด้วย d กำลัง3เท่ากับ 127.32 คูณ 10กำลัง6นะครับ วงเล็บ 2.5 ย้าย2มานะครับ 2.5 มานะครับก็จะเป็น 2.5 คูณด้วย 351.65 นะครับ จากนั้นทำการ ถอด square root นะครับ ย้ายยกกำลัง3มาก็จะได้ square root นี้นะครับ จะใส่ square root เข้าไปนะครับ กำลัง3จากนั้นเราการกดคำนวณออกมาก็จะได้ 96.73 มิลลิเมตรนะครับ d นะครับค่าของ d นะครับ ขอไข่นะทฤษฎีความเค้นเฉือนสูงสุดนะครับ shear max จะเท่ากับ strength 1บวก strength 2นะครับ ส่วนด้วย2นะครับ ก็จะได้ 127.19 คูณด้วย 10กำลัง6บวก 0.13 คูณ 10กำลัง6นะครับส่วน2นะครับ เราทำการ กดมาแล้วเราจะได้ 63.66 คูณ 10กำลัง6ส่วน d กำลัง3นะครับ นี่ครับค่า shear max แต่ค่า shear max จะเท่ากับ shear y ส่วน n นะครับเท่ากับ strength y ส่วน 2n นะครับแทนค่าเลยนะครับ 351.65 ส่วนด้วย2คูณ 2.5 นะครับ นี่ครับค่าแทนค่าตัวนี้นะครับ 6 จะเท่ากับ 63.66 คูณ 10กำลัง 6 ส่วน d กำลัง 3 นะครับ จากนั้นทำการย้ายข้างนะครับ ก็จะได้ d กำลัง 3 เท่ากับ 63.66 คูณ 10กำลัง 6 ส่วนวงเล็บ 2 คูณ 2.5 ส่วนด้วย 351.65 นะครับ จากนั้นทำการย้ายกำลัง 3 มาจะได้ square root 3 square root ยกกำลัง 3 เอ้ย square root 3 นะครับ 63.66 คูณ 10กำลัง 6 วงเล็บ 6 2 คูณ 2.5 นะครับ ส่วนด้วย 351.65 นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาคำนวณออกมาแล้วเราจะได้ 96.73 มิลลิเมตรนะครับ d นะครับ คอนะครับ ทฤษฎีความเค้นเฉือน ออกเตฮิลัสนะครับ ค่า shear y จะเท่ากับ 0.05 0.577 strength y นะครับ จากนั้นการแทนค่าเลยครับ 0.577 คูณด้วย 351.65 นะครับ เป็นค่า strength y นะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ จะได้เท่ากับ 203 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ จากสมการนะครับ 1 ส่วน n จะเท่ากับวงเล็บแล้วก็ในวงเล็บนี้ครับ shear ส่วน shear y วงเล็บปิดกำลังสองนะครับ บวกกับวงเล็บในวงเล็บ strength ส่วน strength y กำลังสองนะครับ วงเล็บนะครับ วงเล็บใหญ่แล้วก็ยกกำลังด้วย1ส่วน2นะครับ เรามาแทนค่าอะไรนะครับ จะได้1ส่วน2.5นะครับ เท่ากับวงเล็บใหญ่นะครับ วงเล็บ 5.09 คูณ 10กำลัง 6 ส่วนด้วย203 d กำลัง 3 นะครับ วงเล็บแล้วก็ยกกำลังสองนะครับ บวกกับ นี่ครับบวกกับ 127.32 คูณ 10กำลัง 6 ส่วนด้วย 351.65 d กำลัง 3 นะครับ วงเล็บกำลังสองนะครับ แล้วก็วงเล็บใหญ่นะครับ1ส่วน2นะครับ ยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็ทำการคูณในวงเล็บเลยนะครับ แล้วก็คำนวณด้วยยกกำลัง1ส่วน2ด้วยนะครับ เราก็จะเหลือเท่ากับนำนี้นะครับ เท่ากับ1ส่วน2.5 เท่ากับ 0.36 คูณ 10กำลัง 6 ส่วนด้วย d กำลัง 3 ครับทำการย้ายข้างนะครับ เราจะได้ d กำลัง 3 เท่ากับ 0.36 คูณ 10กำลัง 6 คูณด้วย 2.5 นะครับทำการย้ายข้างมาครับ แล้วก็ย้ายยกกำลัง 3 ไปนะครับ จะได้ square root 3 0.36 คูณด้วย 10กำลัง 6 คูณด้วย 2.5 ครับ จากนั้นทำการคำนวณนะครับคำนวณออกมาแล้วเราก็จะได้ d เท่ากับ 96.55 มิลลิเมตรนะครับ ผมขอจบนำการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ